มันเจิดมันเจิดมันเจิด โอ้ยพี่น้องเอ้ย ตาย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  ฝนแห้งหลายจนแนมทางบ่เห็นแล้วครับ ตอนนี้จักผู้ใดเจิดไปหากันได้ โอ้โอ้ พี่น้อง สวัสดีแล้วก็ทักทายครับขณะนี้เป็นเวลา 1 ทุ่ม 16 นาที อยู่ที่สระบุรีครับผมกำลังจะเลี้ยวออกกรุงเทพครับ ฝนตกแห้งครับ ตกจนแบบ ว่าสามารถที่จะมองเห็นทางได้ว้าย เจ้าคือสิเบียดข่อยมาแต่พ่อใหญ่ ตอนนี้ก็คือแบบ โอ้รถคันนี้ก็ บ่แล่นอยู่เลนแต่ของนี่เบียดผมมาหยังล่ะเฮ้ย โอ้ย คอมเลนมาหาเฮาเสยเว้ย นี่ครับคันทางหน้านี่คันแดงนี่ เนื่องจากว่ามันมองทางยากเนาะ เฮาก็เข้าใจเขาเจ้าอยู่ แต่ว่าก็โอ้ยเลนไผเลนมันเนี่ยเถอะ โอ้ ต้องคอยออกครับตอนนี้ก็ หลายขั้นก็พยายามจอดนะครับจอด เพราะว่าอย่างที่มันบ่สามารถที่สิ มองเห็นถนนคนมีของอะดิ นี่หลายขั้นก็จอดครับ จอดเพื่อหลบฝนนะครับผม แต่ผู้ที่ไปต่อได้ก็ไปคือจังผมเนี่ย ฟิล์มผมก็ยังมองเห็นทั้งหน้านะครับมองเห็นว่าฝนมันบ่ได้ตกแห้งไอ้มันบ่ได้ ฝนมันบ่ได้เฮ็ดให้กระจกผมมองบ่เห็นนะ เนื่องจากว่ากระจกหน้าผมลงน้ำยาครับ ลงน้ำยา เพื่อบ่ให้น้ำมันเกาะกระจกไหม ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับใส่ได้ ครับ ตอนนี้ก็ผมกำลังจะถึงทางออก กรุงเทพนะครับเข้าที่เขากรุงเทพฟ้ากระเหลี่ยมพี่น้องเอ้ย โอ้ บรรยากาศตอนนี้ก็ มันเป็นอะไรที่ลำบากมากขับรถเวลาฝนตก อยู่หลังรถผมกะ ถามว่ามีหยังเป็นตะเปียกบ่มีอยู่ มีเลื่อยยนต์ครับหนึ่งตัวมีข้าวหนึ่งกระสอบแต่ว่าเขาก็ห่อด้วยถุงพลาสติกครับ แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่ามันจะทะลุสื่อสอดบ่นะ บ่คิดว่านี่ดอกเดี๋ยวไปตากเอาคันแม่นมันเปียกว่าบ่แม่นเขาตะของดอกว่า <laughs> เฮ็ดจังได๋ได้เนาะมันจอดบ่ได้แล้วนะครับ มันมาแห้งซะเหลือเกินพี่น้อง นี่ครับกรุงเทพกรุงเทพ ถึงทางออกกรุงเทพแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้ยน้ำไหม เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อพุ่น ผมไม่ใช่ว่าผมขับรถเร็วนะแต่ว่ารถผมอ่ะ มันเตี้ย พอมันเตี้ยเสร็จปุ๊บเวลามันเหยียบน้ำอ่ะ มันก็เลยแบบ เหมือนน้ำพุ่งแรงมันไม่ใช่นะ น้ำมันไม่ได้ ขนาดนั้นนะครับ ต้องระมัดระวังกันด้วยเด้อพี่น้องเด้อ จริงอยากจะไลฟ์สดให้ดูนู่นแหละนะครับแต่ ทุกวันนี้มันไลฟ์สดยากเหลือเกิน ก็เลย ทำเป็นคลิปให้พี่ๆน้องๆ FC ได้ดู แต่กว่าจะได้ลงคลิปก็น่าจะเป็น พรุ่งนี้นะครับ วันนี้คงไม่ได้ลงคลิปให้ดู นะครับ สำหรับคนที่ใช้รถใช้ถนนเวลาฝนตก ก็ระมัดระวังเอานะครับระวังบินเขาเรียกว่าทำไมผมถึงบอกว่าระวังบิน ก็คือเวลาน้ำมันเป็นแอ่งนะครับเราไปด้วยความเร็วเงี้ยหน้าสัมผัสยางอ่ะมันจะไม่ลงถึงพื้นถนนนะครับมันจะไปสัมผัสกับน้ำก่อนนะครับสัมผัสกับแอ่งน้ำมันจะทำให้รถเราบินได้ รถเราหมุนได้นะครับ ต้อง รู้จักประคองรถให้เก่งให้เป็นนะครับ คือประสบการณ์เนี้ยผมเคยเจอมากับตัวแล้วนะครับมันก็เลยทำให้เรารู้ว่า เวลาเราเจอแอ่งน้ำเนี่ย เราต้องทำยังไงนะครับ คือการที่เวลาคุณเจอแอ่งน้ำห้ามเหยียบเบรกนะครับห้ามเหยียบเบรก ก็ผ่อนคันเร่งลงเฉยๆนะครับผ่อนคันเร่งลงเฉยๆก็ปล่อยให้รถเรามันวิ่งลงไปในแอ่งน้ำไปเลย นะครับ สุดท้ายแล้ว มันจะดึงรถไว้เองครับน้ำจะเป็นตัวช่วยชะลอเราเองดึงแต่ถ้าเราไปเหยียบเบรกเมื่อไหร่ปุ๊บแรงกด นะครับแรงกดของเบรกเนี่ยของตัวรถเนี่ยมันจะกดล้อลงไปที่พื้นนะครับแล้วมันจะทำให้ รถมันแฉลบพื้นน้ำนะครับผม ทำให้รถหมุนได้นะครับสังเกตเลยรถใครที่ วิ่งเจอแอ่งน้ำตามถนนอ่ะแล้วไปแตะเบรกนะครับ จะรู้เลยนะครับว่ารถเราจะส่ายนะฮะรถเราจะส่ายนั่นคือเป็นเขาเรียกว่าการบินนะครับการบินพลเรือน จำไว้นะครับพี่น้อง เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆครับสำหรับพี่ๆน้องๆ FC ท่านใดที่ยังไม่เคย โดนหรือประสบเหตุการณ์ รถบินบนแอ่งน้ำนะ คือผมเคยโดนมาแล้วครับแต่ว่าไม่ได้ถึงกับรถหมุนนะแต่เราเอาตรงนั้นน่ะมาเป็น เขาเรียกว่าอะไรมาเป็น มาจำมาจดจะจำมาเป็นครูนะครับ ว่าคราวหลังเวลาเราลงแอ่งน้ำนี่เราจะไม่ทำอย่างนั้นอีกนะครับมันก็จะคอยสอนเรามันเป็นประสบการณ์ มันเป็นประสบการณ์นะครับ เป็นประสบการณ์ที่เราต้อง ประสบจากเรื่องจริง เราก็เอามาเล่าสู่กันฟัง เพื่อเป็นประสบการณ์ถ่ายทอดให้กับพี่ๆน้องๆ FC ต่อๆไปนะครับ ตอนนี้ผมถึงสระบุรีเลี้ยวซ้ายแล้วครับ เพื่อที่จะไปกรุงเทพไม่ใช่สระบุรีเลี้ยวขวานะ ถ้าเลี้ยวขวานี่จะไปลพบุรี <laughs> นี่ครับถึงค่าย ทหารปืนใหญ่นะครับ จังหวัดสระบุรี โอ้ติด ถามว่ารถติดมากไหม รถเยอะครับแต่ว่าเคลื่อนตัวได้เรื่อยๆนะครับ ไม่มีการหยุด นะครับสามารถไปได้เรื่อยๆ นะจนกระทั่ง มาเจอฝนที่สระบุรีนี่แหละครับ โอ้โอ้รถตู้ รถตู้รถตู้โอ้ ดึงเลนไปนู่นเลยรถตู้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมบอกแล้วโค้งอ่ะโค้งอ่ะรถตู้เกือบล่อ barrier แล้ว นี่รถตู้คันข้างหน้านี่คอมมูนิเตอร์นี่ครับไอตัว เขาเรียกว่าอะไรนะรถตู้ตัวเนี้ยไอตัวเล็กอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ ผมลืมชื่อมันแล้ว โม่งน้อยโม่งน้อยนี่เจ้าโม่งนี่เกือบแล้วครับเกือบหมุนแล้วเมื่อกี้นี่ ไปเร็วเกินเข้าโค้งเร็วเกินครับ พูดยังไม่ขาดคำนะ เห็นไหมไม่กล้าไปเร็วเลยทีนี้ชะลอเลย นะครับอันตรายครับอันตรายพี่น้องครับ ฝากไว้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม